เป็นคนที่ทำบุญค่ะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้ขออะไรเหมือนประมาณว่าก็ไหว้พระทำบุญไปแต่ว่าไม่ได้ขอสิ่งต่างๆเนี้ยค่ะแล้วก็ ตอนกรวดน้ำก็ไม่ได้ขอบทสวดตอนกรวดน้ำก็จำไม่ได้เทน้ำไปเลยแบบเนี้ยเราจะได้บุญไหม
อ่ะเรื่องการทำบุญเนี่ยก็พูดเยอะแล้วเหมือนกันแต่พูดได้อีกไม่เป็นไร
ค่ะ
<laughs> การทำบุญเนี่ย บุญแปลว่าความสบายใจบุญเนี่ยเบื้องต้นของบุญคือความสบายใจ
ครับ
ซึ่งในทางพุทธมี10อย่างเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาทุกลมหายใจเรียกว่าอานาปานสติสามารถทำบุญได้ตลอดเวลากุศลแปลว่าความดีงามก็เลยเป็นการคำบอกติดกันว่าบุญกุศลคือทำอะไรดีๆมักจะได้บุญก็จะเกิดความสบายใจเนาะอันนี้คือการทำบุญการทำบุญที่ดีต้องมีองค์ประกอบให้ครบชื่อก่อนทำสบายใจระหว่างทำสบายใจหลังทำสบายใจไม่ต้องคิดเอาอะไรทั้งสิ้นเราให้แล้วก็จบนี่เป็นเรื่องที่ดีที่ประเสริฐที่สุดเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องมาตั้งอธิษฐานว่าเราทำแล้วต้องขออะไรได้อะไรอันนั้นน่ะไม่ work การที่
อือฮึ
ทำไปแล้วไม่คิดอะไรนั่นคือดีแล้วคือทำทิ้ง นี่คือทำแล้วมันสบายใจโล่งโปร่งสบายโล่งโปร่งสบายนี่คือได้บุญเสร็จแล้วพอได้บุญเสร็จแล้วเนี่ยจะกรวดน้ำไม่กรวดน้ำมันก็ไม่ใช่ประเด็นการกรวดน้ำคืออุบายของคนไม่โบราณมากด้วยไม่กี่ปีเนี่ยแหละเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้มีการกรวดน้ำเป็นกิมมิคในชีวิตนิดนึงเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรเลยเพื่อเป็นการบอกว่าเฮ้ยอย่ายึดติดในบุญนะอย่ายึดติดไม่ใช่ว่าทำบุญใหญ่แค่ไหนก็ตามยังไงก็ตายหาอยู่ดีไม่ต้องห่วงมันทำไม่อย่ายึดติดเททิ้งให้หมดทิ้งเสร็จไม่พอยังไม่เก็บนะมาเทไปใต้ต้นไม้อีกให้แบบไม่มีประมาณคือการเจริญการแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณเนี่ยดีที่สุดไม่ต้องระบุว่าทำเพื่อใครอะไรยังไงทำแล้วมันเกิดความอิ่มเอิบใจโล่งใจโล่งโปร่งสบายเนี่ยเกิดบุญดีที่สุดแล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
สิ่งที่เราได้เนี่ยพอมันอิ่มเอิบใจเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามันเอ่อล้นออกไปแบบไม่มีประมาณนั่นคือการเจริญแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณแบบที่พระพุทธเจ้าสอนเราไม่จำเป็นต้องระบุชื่อใครอะไรยังไงทั้งสิ้นพอมันเอ่อล้นออกไปแล้วมันแผ่ออกไปแบบไพศาลแล้วเนี่ย ใครก็ตามอะไรก็ตามที่มีกรรมสัมพันธ์กับเราเขาก็จะได้ไปโดยธรรมชาติ
อืม ครับผม
ค่ะ
เนาะอันนี้คือต้องทำจากใจด้วยแล้วก็ ทำแบบว่าไม่มีประมาณด้วยประเด็นนี้ครับผมเคยถามหลวงพ่อลงกฎเหมือนกันเมื่อ2-3
อืม
วันก่อนครับคุณบี ท่านบอกว่าคือวิธีการอ่ะคือเวลาเราเห็นว่าเราให้นกแก้วนกขุนทองพูดตามก็พูดได้แต่มันไม่ได้มาจากใจตัวนี้ใจนี่คือสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ
อืม อืม อืมครับไม่งั้นเราท่องหมดไปเหมือนคนสวดมนต์ใช่ไหมครับ
อืม
สวดแทบเป็นแทบตายสวดกี่ชั่วโมงแต่แบบปากขยับแล้วใจไปคิดอย่างอื่นอ่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์
อืม
อืม
อันนี้ใจถึงสำคัญเนาะเนาะนี่ฮะโอเคเลยต้องอยู่กับเนื้อกับตัวด้วยนะครับ